สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเติมเกม ผมมีร้านมาแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกมมือถือที่มีผู้ติดตามมากกว่า 36,000 คนสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแบ่งปัน 6 เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยเก่งขึ้นได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับผมซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยผมก็ได้มาจากการเล่นเองแล้วก็ได้มาจากคำแนะนำของหลายๆคนใน live stream นะครับ ซึ่งจะมีเทคนิคอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูของรางวัลในจดหมายสักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ Global ที่ผมเล่นอยู่กิจกรรม Summer Time Event ได้จบลงแล้วนะครับผมและทีมงานเนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนไอเทมไอศครีมเป็นหินหยกให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับส่งมาให้ทางจดหมายก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมมีไอศครีมอยู่ทั้งหมด 49 ชิ้นนะครับก็เลยได้รับหินหยกมาทั้งหมด 4,900 หินหยกนะครับ เมื่อเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็สบายใจได้เลยนะครับว่าไอเทมไอศครีมแล้วก็ไอเทมเปลือกหอยเนี่ยหากเราไม่ได้ใช้งานนะครับก็เตรียมรอรับคืนเป็นหินหยกได้เลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมกดรับเลยละกันนะครับ นี่นะครับ 4,900 ตอนนี้นะครับผมมีหินหยกอยู่ทั้งหมด 26,500 นะครับผมอันนี้สายฟรีจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆหินหยกก็เยอะเลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 6 เทคนิคที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้เนี่ยมันมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับผมมาดูกันที่เทคนิคที่1นะครับ สำหรับเทคนิคแรกนะครับผมก็อยากจะแนะนำทุกคนว่าอย่าเอาเงินไปอัพตัวละครที่เราไม่ได้ใช้งานจนหมดนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าการที่เราเนี่ยมีพลังรวมของ ID เยอะมันจะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเวลาที่เราเอาตัวละครไปใช้งานนะครับเราจะไม่ได้ดูที่พลังรวมของ ID นะครับแต่เราเนี่ยจะดูที่พลังรวมของตัวละครแต่ละตัวนะครับผมก็ยกตัวอย่างนะครับอย่างปูเนี่ยตัวเดียวพลัง 35,000 นะครับรวมกับเบียคุยะอีก 25,000 ก็เป็นประมาณ 60,000 แล้วนะครับผมเห็นไหมครับ2ตัว 60,000 ถ้าใส่ 6 ตัวนี่ก็แสนกว่าๆเกือบ 200,000 เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งของพลังรวม ID เนาะ บางคนเนี่ยอาจจะมีพลังรวม ID อยู่ประมาณ 6-7 แสนนะครับ แต่พลังรวมทีมเนี่ยอาจจะอยู่ที่แสนต้นๆก็ได้เนาะ เพราะว่าพลังรวมได้มาจากการอัปเกรดตัวละครอื่นๆนะครับ จึงไม่แปลกเลยที่ทำไมบางคนเนี่ยถึงผ่านด่านเนื้อเรื่องหลักบางบทไม่ได้นะครับผม สาเหตุก็เพราะว่าเอาเงินไปอัปเกรดตัวละครอื่นๆจนหมดนะครับ แต่ตัวละครหลักที่ใช้งานเนี่ยกลับไม่ได้อัปเกรดอะไรเพิ่มเลยเนาะ จึงทำให้เวลาเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยเลยสู้คนอื่นๆไม่ค่อยได้นะครับผม อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมแนะนำเลยนะว่าอย่าเอาเงินไปอัพมั่วนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยถ้ามาถึงด่าน 16 เนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะติดกันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าด่านนี้เนี่ยถ้า damage ไม่แรงจริง ตัวละครไม่ถึกจริงเนี่ยโอกาสที่จะผ่านเนี่ยยากมากๆนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเราไปดูกันที่เทคนิคที่2นะครับสำหรับเทคนิคที่2นะครับก็คือเอาข้าวปั้นนะครับไปฟาร์มวัตถุดิบเพื่อรออัปเกรดตัวละครใหม่ๆ ที่เราต้องการจะใช้งานในอนาคตนะครับสำหรับเทคนิคนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถอัปเกรดตัวละครที่ต้องการเล่นได้ไวยิ่งขึ้นนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับ การอัปเกรดตัวละครแต่ละขั้นเนี่ยมันจะใช้วัตถุดิบที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากเรามีข้าวปั้นเหลือก็อย่าลืมไปฟาร์มพวกไอเทมวัตถุดิบเหล่านี้เก็บไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่าเวลาที่เราได้ตัวละครใหม่มาเนี่ยแล้วเราอยากจะปั้นมาใช้งาน เราก็จะได้ทำการอัปเกรดได้ทันที โดยที่ไม่จำเป็นต้องเอาข้าวปั้นไปกดกวาดล้างในภายหลังนะครับผมเนี่ยเห็นไหมผมก็พยายามฟาร์มเก็บเอาไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ก็คือพอมีตัวละครใหม่มาเนี่ยผมก็สามารถอัปเกรดเป็นระดับ4ขีด3ขีดม่วงได้เลยนะครับผม แต่ถ้าใครไม่ได้ฟาร์มเก็บไว้เนี่ยกว่าจะปั้นตัวละครได้แต่ละขั้นเนี่ยบอกเลยว่าเปลืองข้าวปั้นมากๆนะครับ โอเค ผ่านไปแล้ว 2 เทคนิคนะครับ ต่อไปเราไปดูกันที่เทคนิคที่3เนาะ สำหรับเทคนิคที่3นะครับ อันนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับผม อย่าเอา rare item ไปใช้มั่วๆนะครับสำหรับในเกมนี้นะครับ rare item มันก็มีอยู่หลายอย่างเลยนะครับผม เช่นไอเทมจิ๊กซอแดงนะครับ ไอเทมปลุกพลัง หรือว่าจะเป็นพวกไอเทมคัมภีร์แล้วก็ตาสัญลักษณ์นะครับผม ก็ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือไอเทมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันหายากกว่าปกตินั่นแหละนะครับก็คือ rare item เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันหายากนะครับ เราจึงควรจะเอาไปใช้กับตัวละครหลักที่เราคิดจะเล่นไปยาวๆจนเกมปิดนะครับผม แต่ถ้าใครนะครับพลาดเอาไปอัพตัวละครอื่นๆเล่นจนหมดแล้วเนี่ยก็คงต้องใช้คำว่าเสียใจด้วยนะครับ แต่เราก็สามารถหาใหม่ได้เรื่อยๆนะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะหายากเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครที่ยังมี rare item เหล่านี้อยู่ ก็อย่าลืมเอาไปอัปเกรดตัวละครหลักกันด้วยนะครับผม โอเค ต่อไปเราไปดูกันที่เทคนิคที่ 4 นะครับผมสำหรับเทคนิคที่ 4 เนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าอย่าไปใส่ใจกับคำว่า tier list หรือ tier ของตัวละครมากจนเกินไปนะครับ สำหรับ tier list ในภาษาเกมเนี่ยก็คือตารางการจัดอันดับความเก่งของตัวละครนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตารางพวกนี้มันก็มีประโยชน์อยู่นะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าตัวละครทุกตัวเนี่ยมันก็มีจุดเด่นของมันอยู่เนาะมันอาจจะใช้ได้ไม่ดีในด่านหรือว่าระบบต่างๆในตอนนี้ แต่ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับด่านใหม่ๆ หรือว่าระบบใหม่ๆก็ได้นะครับ และคนที่จัดทำ tier list ขึ้นมาเนี่ยก็คือผู้เล่นเหมือนกับเราเนี่ยแหละนะครับผม บางครั้งตัวละครที่เขาจัดอันดับว่าดีเนี่ยแต่บางทีเขาอาจจะยังไม่เคยใช้งานเลยก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูไว้เป็นแนวทางได้ แต่อย่าไปปักใจเชื่อ 100% เนาะจนกว่าเราจะได้ลองเล่นเอง หรือเห็นคนอื่นเล่นให้ดูกับตานะครับ แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับผม โอเค ต่อไปเราไปดูกันที่เทคนิคที่ 5 นะครับผมสำหรับเทคนิคที่ 5 เนี่ยก็จะเป็นการปลดล็อกค่าความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ เช่นเดียวกันกับผมเลย ถ้าไม่มีหลายๆคนใน live stream บอกเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีระบบความสัมพันธ์ของตัวละครอยู่นะครับ โดยเราเนี่ยสามารถกดดูได้ว่าตัวละครแต่ละตัวมันมีตัวละครไหนที่เป็นตัวละครจับคู่หรือว่าเป็นตัวละครที่เชื่อมความสัมพันธ์บ้างนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวละครที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถกดมาที่ตัวละครแล้วก็กดที่คำว่า bond ตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ หลังจากที่เรากดมาเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะว่ามันมีตัวละครหรือมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ที่เป็นค่าความสัมพันธ์ของตัวละครนั้นๆเนาะหลังจากที่เราเปิดค่าความสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับ status ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครที่เรายังไม่มีนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างแล้วกันเนาะอย่างเช่นตัวละครโทชิโร่ UR นะครับผมยังไม่มี ถ้าเราอยากจะดูค่าความสัมพันธ์ล่วงหน้าเนี่ยสามารถกดไปที่เครื่องหมายตกใจได้เลยนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่า Bond Overview เนาะมันก็จะมีรายละเอียดบอกเราอยู่นะครับ ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมีตัวละครไหนบ้างที่จับคู่ค่าความสัมพันธ์ หรือว่าอุปกรณ์ไหนบ้างนะครับ ที่จะสามารถอัปเกรดความสัมพันธ์ได้นะครับผมถ้าเราปลดล็อกแล้วเนี่ยก็จะได้รับ status ต่างๆ เพิ่มขึ้นมามากขึ้นพอสมควรเลยนะครับ แต่หลังจากที่เราได้ตัวละครหรือว่าได้อุปกรณ์ที่เป็นค่าความสัมพันธ์มาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมปลดล็อกด้วยนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เป็นตัวละครเคมปาจิของผมเนาะ สำหรับตัวละครเคมปาจิของผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีตัวละครที่จับคู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำการปลดล็อกเนาะทำให้ไม่ได้รับ status ต่างๆ เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปลดล็อกให้ทุกคนดูกันนะครับผม แล้วก็สังเกตดูนะครับว่าพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่ 25,492 นะครับเราก็กดที่คำว่าบอลได้เลยเนาะมันจะมีตัวลูกศรสีเหลืองชี้ขึ้นอยู่นะครับอันนี้ก็หมายความว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ปลดล็อกค่าความสัมพันธ์ของตัวละครเนาะ จริงอยู่นะครับที่ผมมีตัวละครเงื่อนไขครบทุกตัวแต่ว่าผมยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ย status ต่างๆมันก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมาให้นะครับเมื่อกี้นะครับค่าพลังโจมตีเราอยู่ที่ 25,492 เนาะเดี๋ยวผมลองปลดล็อกค่าความสัมพันธ์ตรงนี้ดูนะครับว่าพลังโจมตีกับพลังชีวิตเนี่ยมันจะเพิ่มมาหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับโจมตี 25,000 พลังชีวิต 180,000 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราปลดล็อกเลยนะครับ นี่หลังจากปลดล็อกแล้วนะครับผมมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวอักษรสีเขียวนะครับถ้าอันไหนที่เรายังไม่ปลดล็อกเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอักษรสีเทาเนาะไปดูกันที่พลังโจมตีนะครับเมื่อกี้มันอยู่ที่ 24,000 กว่าๆใช่ไหมตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น 26,800 นะครับพลังชีวิตจากเมื่อกี้ 180,000 ใช่ไหมตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น 190,000 กว่าๆแล้วนะครับผมเห็นไหมครับว่ารายละเอียดตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็จะพลาดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวละครปลดล็อกครบแต่ถ้าไม่ได้ปลดล็อกเนี่ย status ต่างๆมันก็ไม่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะครับว่าเราปลดล็อกค่าความสัมพันธ์ตัวละครตรงนี้แล้วหรือยังเนาะนะเดี๋ยวดูอีกตัวนะครับอันนี้เป็นตัวละคร เบียคุยะนะครับผมก็สังเกตดูนะครับว่าผมสามารถปลดล็อกพลังโจมตีกับพลังชีวิตได้อย่างละ 15% เนาะตอนนี้มีพลังโจมตี 22,000 พลังชีวิต 130,000 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองปลดเลยนะครับผม ครับกดที่คำว่า activate ได้เลยนะครับเห็นไหมพลังโจมตีเพิ่มมาเป็น 230,000 นะครับ 23,000 นะครับผมพลังชีวิตเพิ่มมาเป็น 139,000 นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมาปลดล็อกกันด้วยนะครับ โอเคก็ผ่านกันไปแล้วนะครับ5เทคนิคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่เทคนิคสุดท้ายกันนะครับ สำหรับเทคนิคที่6นะครับผมที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็คือเวลาที่เราเอาตัวละครไปเล่นในด่านต่างๆหรือโหมดต่างๆเนี่ยอย่าปล่อยตี auto จนเคยตัวนะครับผมและควรสังเกตด้วยนะครับว่าตัวละครไหนเนี่ยสามารถใช้ skill ได้บ้างสำหรับเทคนิคนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะยังงงๆอยู่นะผมก็เหมือนกันนะครับแต่ก็ได้คนในไลฟ์เนี่ยแหละเนาะมาแนะนำและกว่าผมจะเข้าใจได้เนี่ยบอกเลยนะครับว่านั่งงงอยู่พักใหญ่เลยนะครับนั่งอ่านคอมเมนต์อ่านไปอ่านมาพยายามทบทวนว่ามันคืออะไรเนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็คือทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราเอาตัวละครลงไปเล่นในโหมดต่อสู้ต่างๆเนี่ยมันจะมี combo คูณ 1.2 คูณ 1.4 คูณ 1.6 คูณ 1.8 ไปจนถึงคูณ 2 นะครับแล้วก็จะมีคำว่า normal แล้วก็ perfect เนาะ เวลาที่เรากด skill นะครับผมมันจะขึ้นอยู่อ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับสังเกตนะครับเนี่ยถ้าเรากดไปตรงรูปเหรียญสีทองเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่า perfect เนาะแต่ถ้าเรากดไม่ตรงเหรียญสีทองเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่า normal นะครับ ไอ้ตรงคำว่า perfect แล้วก็คำว่า normal เนี่ยแหละนะครับคือเทคนิคสำคัญเลย เพราะว่าถ้าเรากดให้ติดคำว่า perfect เนี่ยมันจะทำให้ damage ที่เราทำได้เนี่ยคูณไปเรื่อยๆนะครับผมคูณไปจนถึงคูณ2เลยนะแต่ถ้าเราปล่อย auto เนี่ย combo ตรงนี้นะครับจะได้ไม่ถึงคูณ2เนาะทำให้ damage รวมที่เราทำได้เนี่ยมันจะลดน้อยลงนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเก็บดาวของด่านต่างๆได้ไม่ครบนั่นเองนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะก็คือควรจะกดมือเองนะครับผมเพื่อที่จะเอา combo คูณ 1.2 ไปจนถึงคูณ2นะครับ โอเคหลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าเราสามารถกดให้มันติด combo เพื่อทำ damage สูงสุดได้เนี่ยเราก็ควรจะรู้อีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือเวลาที่เราเข้าด่านต่อสู้นะครับที่รูปตัวละครด้านล่างเนี่ยสังเกตไหมครับว่าตัวละครบางตัวเนี่ยมันจะมีคำว่า skill ขึ้นอยู่นะครับเห็นไหมบางตัวก็มีคำว่า skill บางตัวก็ไม่มีคำว่า skill นะครับและถ้าตัวละครไหนเนี่ยที่มีคำว่า skill ขึ้นอยู่นั่นหมายความว่าการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบพิเศษหรือว่าโจมตีแบบใช้ skill เนาะเช่นตัวละครของซาราคิเคมปาจิเนี่ยมีหลายๆคนสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางครั้งมันถึงเดินเข้าไปตี 2-3 ครั้งแต่บางครั้งเนี่ยทำไมมันถึงเดินเข้าไปสับรัวๆนะครับสาเหตุก็มาจากคำว่า skill ตรงนี้นั่นแหละนะครับถ้าตัวละครไหนขึ้นคำว่า skill การโจมตีครั้งต่อไปก็จะเป็นการโจมตีรูปแบบพิเศษนั่นเองนะครับผม และถ้าเรานะครับกดให้ตัวละครที่มีคำว่า skill เนี่ยโจมตีเป็นลำดับท้ายๆเนี่ย damage ที่ทำได้ก็จะมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะได้ combo คูณ 2 จากการกด combo perfect นั่นเองเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าที่ผมอธิบายไปเนี่ยมีใครงงบ้างหรือเปล่าเนาะแต่ถ้ามีใครสงสัยเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ที่ด้านล่างคลิปหรือถามผมตอน live stream ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับว่าเคมปาจินะครับผมลุงซันเงสึแล้วก็ปู่ยามะเนี่ยมีคำว่า skill อยู่เนาะแต่เจรันงิคุมายุริแล้วก็เบียคุยะเนี่ยไม่มีคำว่า skill นะครับเวลาเรากดโจมตีเนี่ยมันก็จะเป็นการเดินเข้าไปโจมตีธรรมดานะครับผมแต่ถ้าตัวที่มี skill เนี่ยเวลาโจมตีมันจะเป็นรูปแบบโจมตีพิเศษเนาะดูนะครับเคนปาจิจะเดินเข้าไปสับรัวๆนะครับผม เดี๋ยวเราลองดู turn ต่อไปนะครับว่ามันจะมีคำว่า skill ขึ้นหรือเปล่านะครับผม โอ้เป็นไงครับฮิโยริโจมตีแรงมากๆนะครับ <laughs> เห็นไหมครับรอบนี้เนี่ยตัวละครเคนปาจิไม่มีคำว่า skill อยู่นะถ้าสมมุติว่าผมกดให้เคนปาจิเดินไปโจมตีเนี่ยมันก็จะสับประมาณ 2-3 ครั้งนะครับจะไม่ใช้การโจมตีแบบรัวๆเนาะเพราะว่ามันไม่ขึ้นคำว่า skill นั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะถ้าตัวละครไหนที่มีคำว่า skill เนี่ยให้เรากดให้มันโจมตีเป็นลำดับท้ายๆเนาะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับ combo perfect นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับเคนปาจิก็จะเดินเข้าไปตีธรรมดานะครับเห็นไหมสับแค่ 2-3 ครั้งเอง แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่ามันมีคำว่า skill อยู่เนี่ยมันก็จะเดินเข้าไปสับรัวๆนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำ 6 เทคนิคการเล่นเบื้องต้น ที่จะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเก่งขึ้นได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play เนี่ยก็สามารถ donate ผ่านหมายเลขที่ขึ้นไว้บนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ